ท่านผู้ชมจะเห็นไหมคราบน้ำตรงนี้นะครับ วันนี้เราจะรักษาคราบน้ำแบบ คนที่ไม่มีเครื่องมือทันสมัยนะครับเดี๋ยวผมเอากระดาษกาวปิดตรงนี้ไว้ก็ได้นะครับ ไว้ก็ดีนะครับ แล้วเราก็นี่นะครับเราก็ปิดฝาขวดนะครับ โทรศัพท์มันก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับนี่เนี่ยชาร์จเข้าแล้วจะมาลองเปิดเครื่องนะครับ ตอนนี้เปิดเครื่องนะครับ เดี๋ยวนะครับคราบน้ำจะหายไหมนะครับ นี่ตอนนี้นะครับ นี่เปิดเครื่องนะครับนี่ตอนนี้ก็ กลางคืนนะครับ ดูคราบน้ำคราบน้ำมันจะ ดูคราบน้ำนะครับว่า จะหายไหมครับ นี่คราบน้ำนะครับ นี่ คราบน้ำไม่มีแล้วนะครับตรงนี้คราบน้ำมันจะหายไปหรือเปล่านะครับ นี่นะครับ สูตร ง่ายๆนะครับ ให้ท่านผู้ชมนะครับที่โดนอาการเหมือนผมนี่ขนาดเรามองข้างในนะครับ เรายังเห็นคราบน้ำอยู่ในจออยู่นะครับ นี่ เดี๋ยวผมจะเอาไป อย่างนี้สะบัดออกสะบัดออก สะบัดออกให้มันแบบว่าให้บางทีมันสะบัดออกนะครับ ถ้าเป็น แต่โทรศัพท์รุ่นใหม่ๆ บางรุ่นมันอาจจะสะบัดไม่ออกนะครับ แต่รุ่นเก่าๆที่ผมเคยเจอมานะครับ ผมก็สะบัดสะบัดอย่างนี้มันก็ออกนะครับ นี่เป็นโทรศัพท์นะครับที่ผมลืม อ่าเอาเข้านะครับเอาแบบว่าเมื่อคืนนี้เอาวางไว้ข้างนอก พอฝนตกแล้วก็โดนคราบน้ำท่านผู้ชมจะเห็นไหมคราบน้ำตรงนี้นะครับ วันนี้เราจะรักษาคราบน้ำแบบ คนที่ไม่มีเครื่องมือทันสมัยนะครับเดี๋ยวผมจะทดลองให้ดูนะครับ เดี๋ยวจะทดลองชาร์จก่อนนะครับ นี่นะครับชาร์จ นี่ ผมจะใส่ถ่านนะครับ เมื่อเมื่อคืนนี่พอดีนะแบตมันเหลือไม่เยอะนะครับ แบตมันจะหมดอยู่พอดีนะครับ มันก็เลยอาจจะยังไม่ช็อตอะไรให้ขาดให้พังนะ แต่ถ้าแบตเยอะๆเนี่ยน้ำโดนน้ำนะครับ มัน อาจจะเละนะครับ พอดีแบตเมื่อวานมันเหลือน้อยนะครับ เดี๋ยวเราลองชาร์จเข้าไปนะครับ นี่ครับ ไฟเข้าหรือเปล่านะครับ นี่ ตอนนี้ไฟเข้ามานะครับ แต่ข้างล่างยังเป็นคราบน้ำอยู่นะครับ คือเดี๋ยวเราเห็นไหมคราบน้ำอยู่ตรงนี้นะครับ เรา เราจะถอดคราบน้ำ นี่ไฟเข้าอยู่นะครับแต่ คือโทรศัพท์มันยัง ชื้นอยู่นะครับเรายังไม่อยากชาร์จนะครับ เดี๋ยวเราจะไปหาวิธีนะครับ นี่นะครับ เอา ขวดน้ำนะครับ ขวดน้ำโพลาริสนี่นะครับ เดี๋ยวเรา เอามีดนะครับคัตเตอร์นี่ครับ กรีดมาอย่างนี้นะครับ กรีดอันนี้คือผมกรีดแล้วนะครับผมทำให้ดู เดี๋ยวเรานะครับ ตอนนี้ก็ เอาโทรศัพท์ของเราที่ นี่นะครับโทรศัพท์นี้ครับ ยัดเข้าไปข้างในนะครับ หากได้โทรศัพท์ที่ตกน้ำมาแล้วท่านผู้ชมก็สะบัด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 ไปตรงมุมนะครับต้องถอดฝาตรงฐานออกด้วยนะครับสะบัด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 ออกอย่างนี้สะบัดออกสะบัดออก สะบัดออกให้มันแบบว่าให้บางทีมันสะบัดออกนะครับถ้าเป็น แต่โทรศัพท์รุ่นใหม่ๆบางรุ่นมันอาจจะสะบัดไม่ออกนะครับแต่รุ่นเก่าๆที่ผมเคยเจอมานะครับผมก็สะบัดสะบัดอย่างนี้มันก็ออกนะครับ พอออกแล้วเราก็ไปทำอีกวิธีการอื่นนะครับ เรายัดยังไงก็ได้นะครับยัดให้มันเข้าไปง่ายๆนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ถ้ามีกระดาษกาวนะครับก็เอากระดาษกาวปิดตรงนี้ไว้ก็ได้นะครับไว้ก็ดีนะครับ แล้วเราก็นี่นะครับเราก็ปิดฝาขวดนะครับ โทรศัพท์มันก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับนี่เนี่ย แล้วก็ตรงที่คราบน้ำนะครับตรงนี้เดี๋ยวเราจะ เอาไป นะครับเอาไปตากแดดนะครับ ตากแดดดูประมาณ ตอนเย็นนะครับเราจะกลับไปดูนะครับว่าโทรศัพท์เครื่องนี้คราบน้ำมันจะหายไปหรือเปล่านะครับ นี่นะครับสูตร ง่ายๆนะครับ ให้ท่านผู้ชมนะครับที่โดนอาการเหมือนผมนี่ขนาดเรามองข้างในนะครับเรายังเห็นคราบน้ำอยู่ในจออยู่นะครับนี่ เดี๋ยวผมจะเอาไป ตั้งตากแดดนะครับ เดี๋ยวเราไปตั้งตากแดดกันเลยนะครับ ตรงนี้มันก็แดดไม่ค่อยเยอะนะครับวันนี้ ตรงมุมนี้นะครับเป็น ที่รับแดดดีพอดีนะครับก็ถ้าอยู่ในนี้นะครับมันจะอบ ความอบการอบนี่มันจะแรงนะครับเพราะว่า กล่องใสๆนี่มันจะทำนะรับแสงเข้าไปแล้วมันจะร้อนอบอ้าวแรงนะครับ มันจะทำให้นะครับตรงที่คราบน้ำในจอนี่ครับเห็นไหม ตอนนี้เริ่มแบบว่า เริ่มหายมากแล้วนะครับแต่ผมก็ยังต้องอบอีกสักพักนะครับจนกว่าแดดจะหมดนะครับ นะครับอบอบให้อีกสักพักนะครับให้แดดมันใกล้จะค่ำนะครับ มันใกล้จะ นี่ นี่ตอนนี้แดดร้อนจ้าเลยนะครับ เดี๋ยวอีกสักพักตอนตอนที่ผมตากตอนนั้นมันแดดไม่ออกนะครับมันครึ้มครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับ ตอนนี้นะครับก็ แดด ลงแล้วนะครับ ก็เอามา ออกมานะครับเราจะออกมาว่า นี่ครับใครที่เป็นอาการตกน้ำนะครับ ก็ทำตามผมได้นะครับนี่ครับ เดี๋ยวผมจะมา เสียบไฟนะครับ
เฮ้ยเบาๆดูมันหัก
นี่ครับ
อยากเล่นอะบอง
ตอนนี้เราจะมาชาร์จดูนะครับว่า จะ ได้ไหมเดี๋ยวต้องใส่แบตก่อนนะครับ เราต้องใส่แบตสักหน่อยก่อนนะครับ
อยากเล่นอะบองไง
การนี้เอาแบตมาใส่นะครับ อืม
เขาอยากไปอ่ะ ไอ้โย พรุ่งนี้ไปอยู่กับแม่ทุกคนนะแม่
เดี๋ยวเราชาร์จ
แล้วการบ้านทำยังไง อะไรพวกกูละทำไมของมึงแตก งานใหม่บ้านแล้ว การที่กูไปเบิกเงินกูไปแล้ว
ตอนนี้คราบน้ำนะครับก็น่าจะไม่มีแล้วนะครับ เพราะว่าเราตากไว้นานนะครับก็
ไม่มันต้องเปลือกบางๆเลยแล้วมันจะแตก
เห็นไหม ขอบขอบไม่มีนะครับเพราะว่าโดนอบนะครับ
ล้างเลย
ท่านผู้ชมท่านใดที่เป็นอาการแบบนี้ก็สามารถเอาไปทำกันได้นะครับแบบสูตรง่ายๆนะครับสำหรับโทรศัพท์ที่มัน
ทั้งนั้นที่เขาสูงหน้าทุกคนเลย
อืม
เขาสูงหน้าทุกคนแล้วเว้ย
อืม
แล้วนาย
เดี๋ยวสักพักนะครับ
เอออยู่ตอนเนี้ย แล้วนายปื้มแม่งแบบโผล่โผล่ตอนที่พ่อเขาดูไอ้ไอ้ปื้มไหนไปไอ้ปื้มมันอยากเข้าฉากไอ้ปื้มดูไอ้ปื้มมาทำเนี้ยเนี้ยของฝรั่งอย่างเงี้ยแล้ว แล้วหนูก็เป็นหนูเป็นคนออกฉากคนแรกถูกจูงคนแรกลูกโบแตกเป็นฝา
อุ้ย
ตอนนี้คือลูกคนแรก
แบตยังไม่พอนะ
ไอ้นู่นยังไม่มา ไม่มองเขาก็เอาออก แล้วยัง
แบตยังไม่พอนะเพราะว่ายัง แบตมีอยู่ประมาณ
ไม่อยากแดกมาปืนเป่าบ้าง
แบตน้อยเกินไป
ไปพี่ก็ไปสองอัน พี่ก็ไปสองอันพวกว่าเกิดพอเลย แม่เนี่ยตอนหนูจะเป็นของฝรั่งนะเว้ยแม่ไอ้สองคนนี้แม่งเหมาหมดร้านเลยอ่ะ เออสองคน
เฮ้ยไอ้ขนมนี่ยังเหลือป่ะขนม
ตอนนี้ก็ชาร์จเข้าแล้วจะมาลองเปิดเครื่องนะครับตอนนี้เปิดเครื่อง นะครับ เดี๋ยวนะครับคราบน้ำจะหายไหมนะครับนี่ตอนนี้นะครับ นี่เปิดเครื่องนะครับนี่ตอนนี้ก็ กลางคืนนะครับ ดูคราบน้ำคราบน้ำมันจะ ดูคราบน้ำนะครับว่า จะหายไหมครับนี่คราบน้ำนะครับนี่ คราบน้ำไม่มีแล้วนะครับ ปกตินะครับ แสดงให้ ท่านผู้ชมถ้ามีอาการแบบเครื่องนี้ก็ เอาไปลองทำกันได้นะครับเพราะว่า อันนี้มีเครื่องมือแบบธรรมดาแบบบ้านๆแต่ก็สามารถ ทำ ซ่อมโทรศัพท์ที่ โดนน้ำมานะครับ แต่ถ้าโดนนานๆก็ไม่แน่นะครับอันนี้มัน พอดีแบตมันไม่มีด้วยนะครับแต่ถ้าโทรศัพท์ที่ท่านผู้ชมที่แบตเยอะๆมัน อาจจะช็อต ไอ ซี ตัวใดตัวหนึ่งขาดได้นะครับ นี่นะครับ แบบง่ายๆแบบบ้านๆใครก็สามารถทำได้นะครับ โทรศัพท์ท่านผู้ชมนะครับคำเตือนถ้าท่านผู้ชมท่านใดที่โทรศัพท์นะครับตกน้ำนะครับ ถ้าถอดแบตได้ให้รีบถอดแบตนะครับ ถ้าเราถอดแบตได้เร็วมันจะลดการสูญเสียของโทรศัพท์ของเรา ได้ดีนะครับ แต่โทรศัพท์รุ่นใหม่จะถอดยากสักหน่อยนะครับ เพราะว่าจะมีพวกชุดสายแพรฐานสายแพรนี่ถอดยากนะครับต้องเป็นคนที่มีความรู้สักหน่อยนะครับ
คลิปนี้ดูได้ทุกคนไม่ว่าเด็กหรือผู้เฒ่าใหญ่แก่ชราเด็กแต่เรียกพ่อแม่มาดูด้วยก็ดีรู้เรื่องเสียงกบอบอบ
กดซับให้กูด้วย